สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เพื่อที่จะมานี่นะชม สุนัขสายพันธุ์ Labrador Retriever ที่ Phupor Labrador Kennel ของคุณเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับ สวัสดีคุณเตี้ยครับครับเดี๋ยวเราต้องมาชมน้องหมาพันธุ์ลาบราดอร์ที่ฟาร์มคุณเปรี้ยวหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
ชื่อฟาร์ม
Phupor Labrador Kennel ครับผม
สุดยอดเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามีตัวไหนเด็ดๆมีตัวไหนสวยๆน่ารักน่ารักบ้างไป
ครับ
ไปคุณเปรี้ยวไป
ครับผม
ไปกี่ตัวคุณเปรี้ยวตอนนี้
ก็ทั้งหมดตอนนี้ที่บ้านจะมีแต่สุนัขตัวเมียเลยนะครับเราเน้นตัวเมียเพื่อที่จะขยายและเพาะพันธุ์
อืม อืมอืม
อ่าครับเพื่อแบ่งปันเพื่อนๆที่รักในสายพันธุ์นี้ต่อกันผืมจะแบ่งเป็นสองส่วนครับที่บ้านนะปัจจุบัน
อ มครับ ครับ
ก็จะเป็นคอกรวมเนาะคอกรวมของแม่พันธุ์ของเรา
ครับ อืมอืม
ใช่ครับแต่ถ้าพอมีเตรียมพร้อมที่จะผสมครับผมก็จะย้ายออกมาตรงนี้เพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวน
อืม อืม ครับ
เตรียมที่จะผสมพันธุ์ครับ
อืม
ครับคอกฝั่งนี้จะเป็นคอกที่เตรียมแม่พันธุ์
อันนี้ก็คือแม่พันธุ์
ใช่ครับแม่พันธุ์เนี่ยครับสองตัวนี้เพิ่ง
ถ้าทางจะมีลูกแล้ว
อ่าใช่ถูกต้องครับเพิ่งคลอดลูกไปเลยครับ
ครับ เออครับ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปชมเด็กๆด้วย
อ่าครับผม
ใช่ครับเพราะตอนนี้เด็กๆจะอยู่อีกห้องหนึ่งห้องอนุบาล
อืม อืมโอ้พื้นที่นี้
ครับ
ดูกว้างขวางร่มรื่นมากครับคุณเปรี้ยวครับ
ใช่ครับผม <laughs> ก็ถือว่าตอนวางผังปลูกบ้านก็เตรียมพื้นที่ไว้เพื่อน้องๆอยู่แล้วครับ
โอ้ได้พื้นที่ดีมากเนาะ เอออืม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 ลาบราดอร์นี่ขี้ดื้อไหมเนี่ย
ใช่ <laughs> จะใช้คำว่าดื้อกับเขาไม่ได้ใช่เขารักสนุกดีกว่าเป็นหมาชอบทำกิจกรรม
ครับ <laughs> รักสนุกเนาะ เขาเรียกว่าเป็นสุนัขที่ friendly มากนะ Labrador Retriever เนาะ
ใช่ครับ friendly ใช่ครับผม
อ๋อ มีสีอะไรบ้างครับที่เราดูกันอยู่เนี่ย
ครับ ที่บ้านผมก็คือรวมฮิตมีทุกสีเลยครับสีตามมาตรฐานสีแรกก็สีเหลือง
อืม อืม สีเหลือง
ใช่ครับ แล้วก็ต่อด้วยสีดำ
อ่า ช็อกโกแลตป่ะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีสีช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตเนาะ
อ่า สียอดฮิตเลยครับ
ครับ
ครับ แล้วก็สีที่แบบเพิ่ง breed กันขึ้นมาใหม่ที่นิยมกันปัจจุบันคือสีออกเชิงสีขาว
อืม อ๋อ
ใช่ครับ เห็นไหมครับเขาเขาจะต่างกับตัวสีเหลืองนิดนึง
โอ้ นี่สีขาวนวลเลยเนาะ
ครับ สีออกจากใช่ครับสีออกโทนขาวตอนเด็กนี้น่ารักเหมือนขนนุ่นเลยครับ
อืมครับ อืม ครับอืมเออ
<laughs> เนี่ยชอบเล่น คอยก่อนลูก
โอ้ โอ้โห นะฮะ ได้พื้นที่ดีมากๆเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราต้องไปดูเจ้าตัวเล็กมาหน่อยครับว่าเขาออกมาแล้วมีรูปร่างหน้าตายังไง
ได้ครับผม
แล้วก็น่ารักแค่ไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันไป
ได้เลย ครับผม ครับ
นี่น่ารักเลยกี่เดือนแล้วครับเปรี้ยวครับเนี่ย
ใช่อันนี้อายุ สี่สิบ วันครับ น้องพวกนี้
โอ้
ครับ
นี่ไง
สี่สิบ วันน้ำหนักปลาจะไป สี่โลแล้วครับ
โอ้ หลังตุ้มุตุ้มิเลยครับ
ใช่ครับตุมุติมิใช่ครับ
น่ารักมากเออเนี่ยดูสิครับอือหือ
จริงๆหัวใจก็ยังว่างทุกดวงนะ
นี่
นี่มีโปรโมชั่นให้เลยนะครับ อันนี้สดๆนะไม่ได้เตรียม
โอ้ โอเค
คือถ้าถ้าสมมุติบอกว่าดูรายการหรือช่องนี้มานะครับ
จากอ่า
ผมฟรีค่าจัดส่งให้ทั่วประเทศเลย
อาณาจักรสัตว์เลี้ยงกี่เดือนนะครับคุณเปรี้ยว
อ่าสี่สิบวันครับ
สี่สิบวันนี่เดือนกว่าๆเองเดือนนิดเดียวเองเนาะ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ น้องพร้อมส่งมอบตอนอายุหกสิบวัน
เท่ากับว่าตอนนี้มีอยู่สองคอกเนาะ
ใช่ครับอันนี้คอกแรก
คอกนี้ก็สี่สิบวัน
สี่สิบวัน
อีกคอกหนึ่งกำลังเอาแองเอาแองอยู่ฮะไปดูหน่อยครับ
อีกคอกหนึ่งใช่ครับ อันนี้น้องอายุ
ช่างภาพเราไปดูหน่อยครับ
สิบเจ็ดวันครับผม
อืม
<laughs> อันนี้สำหรับสายขาวเลย
โอ้โห
นี่แหละครับ
คอกนี้ขาวล้วนๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
กี่วันแล้วครับเนี่ย
อ่า อันนี้สิบเจ็ดวันครับผม
สิบกว่าวันเองโอ้โห
ใช่ครับ อันนี้น้องอายุสิบเจ็ดวันครับ
นี่ กำลัง
กำลังน่ารักเหมือนกัน เพิ่งลืมตาได้ประมาณสามวันครับ
นี่ ครับโอ้โห
ใช่ครับ กำลังเตรียมพร้อมความสนนะ
อืม
สิ่งที่สายลาบราดอร์เขากำลังตามหากัน
อืมโอ้เดี๋ยวนี้เขาฮิต
สีขาว ใช่ครับ
ขาวเนาะ
นิยมสีขาวกัน
อื
ใช่ครับ
ม
ก่อนหน้านู้นจะเล่นสีช็อก
นี่เจ้าของฟาร์มตัวจริงมาแล้วครับเจ้าของเลย
อ่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่เขาก่อน
น้องอะไรดีโอ้โหน้องอะไรดีคะ
น้องเพลงครับดีสวัสดีพี่เขาหรือยัง
น้องเพลง สวัสดีค่ะสวยไหมครับลูกสวยไหม
น่ารักไหมลูก
สวยน่ารักไหมเออน่ารักขอได้ไหมไม่โอ้จบเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ที่ Phupor Labrador Kennel นะครับของคุณเปรี้ยวนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลภูพออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี่เองคงต้องถามความเป็นมาเป็นไปก่อนนะครับว่ายังไงถึงมาเลี้ยงลาบราดอร์
ครับ เริ่มแรกนะครับ
อืม
เกิดจากเป็นความชอบแล้วกันตั้งแต่วัยเด็กครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ที่บ้านก็ดูทีวีครับเห็นน้องหมาเนี่ยครับ
อืม
สายพันธุ์ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรโฆษณา
อืมอืม
อ่า กระดาษทิชชู่ยี่ห้อหนึ่ง
โอ้จำได้ที่ดึงแล้ววิ่งเลยเนาะ
<laughs> นั่นแหละครับ ถูกต้องครับนั่นแหละครับ
ครับ
พอโตขึ้นมาก็ไปศึกษาว่าสายพันธุ์อะไรก็รู้ว่าคือ
อืม
Labrador retriever ก็เลยเป็นที่มา
ครับ
ของการที่มาเริ่มเลี้ยงสายพันธุ์นี้
อืมครับผม
ใช่ครับ
จากนั้นมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับเปรี้ยว
ผมเริ่มจริงจังครับอ่าคู่แรก
ครับ
ครับของสายพันธุ์ลาบราดอร์ที่ผมซื้อมาปีหกสิบครับ
อืม
ถ้านับถึงปีนี้ปีหกหกก็หกปี
อืมจริงจังเลยนะ
ใช่ครับ จริงจังเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ตอนที่นั้นที่ได้มาเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ่าคู่คู่แรกครับ
อืมอืม
จะเป็นตัวผู้หนึ่งตัวครับสีช็อกโกแลต
ครับ อืมอืม
แล้วก็ตัวเมียสีดำหนึ่งตัว
ครับ
ครับตอนแรกอันนั้นก็เลี้ยงจริงจังแต่ไม่ได้คิดจะทำเป็นภาคภาคธุรกิจอ่าไม่ได้ทำเป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์ม อืมอืม อืม
พอเราเลี้ยงเป็นคู่ใช่ไหมครับแล้วมันมีตัวผู้ตัวเมียครับเขาก็รักกันเองก็เกิดบุตรและธิดาขึ้นมานั่นแหละครับตรงนั้นมี
ครับ อืม เออ ได้ทายาทมานะ
ใช่ครับมีทายาทก็มีคนรักคนชอบเหมือนเรา
ครับ
มันก่อเกิดเป็นรายได้ขึ้นมา
อ๋อ
ผมก็เลยมองเห็นช่องทางตรงนี้
อืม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 
ใช่ครับก็เลยเริ่มคิดในภาคธุรกิจต่อ
อ๋อเนาะแรกๆเนี่ยคนย่านเนี้ยคนอีสานเราเนี่ยมีความคิดยังไงครับเปียว
ครับ ก็
กับการเลี้ยงสุนัข
พอเขามาเห็นน้องหมาผมแน่นอนเป็นหมาพันธุ์สายพันธุ์ต้นสายจากต่างประเทศมันจะตัวใหญ่กว่าหมาไทยชาวบ้านกลัวครับ
อืม อืม อืม
เออเห็นแล้วน่ากลัวเพราะเสียงเห่าเขาเสียงดังด้วยนะครับสายพันธุ์นี้ใช่ครับ
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
ชาวบ้านคิดว่าหมาดุ
อืม
หมาน่ากลัวโอ้ย
อืม
ประมาณสองปีครับคนไม่กล้าเข้ามาในบ้านผมเลยเขากลัวหมากัด
อืม <laughs> ซึ่งที่จริง
จริงๆโอ้โหไม่ใช่เลยครับ
friendly มาก
<laughs> friendly มากใช่ครับเป็นน้องหมาที่ชอบเล่นแต่ทุกวันนี้ชาวบ้านเข้าใจแล้วครับอันนี้ใน part นิสัยเขานะครับ
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
แล้วอันที่สองที่ชาวบ้านตกใจครับ
อืม
เรื่องค่าตัว
อืมอืม
ใช่ครับตอนแรกเขาก็งงว่าโอ้โหน้องหมาจะไปแพงอะไรถูกไหมครับก็อยู่กับชาวบ้านใช่ก็หมาชาวบ้านก็หลักร้อยอะไรเงี้ยถ้าแบ่งกันครับ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ ครับ
ของน้องหมานี่โอ้อาจจะหลักหมื่นขึ้นไปครับตามเกรด
ครับ
ชาวบ้านก็เป็นตกใจอีก
ครับอ๋อ
<laughs> ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จะขายได้เหรอ
จะขายได้เหรอใครจะมาซื้อ
เออใช่ครับ
ใช่ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่ดีกว่าเหรอเออ
ถูกต้องครับใช่ครับแล้วสมัยที่ผมเลี้ยงแรกๆวัวกับควายฮิตมากครับ
เออ อื
ราคากำลังดีใช่
ม ครับ
สุดท้ายแล้วผมก็ทำให้เขาเห็นครับว่านี่มันคือหนึ่งธุรกิจ
อืม
<laughs> ที่สร้างรายได้เหมือนกัน
เออ อ่าครับ
ใช่ครับ ไม่แพ้กับวัวควาย
นี่ ครับผมแรกแรกเนี่ยก็น่าจะมีพ่อพันธุ์
ครับผม ใช่ใช่ครับ
คุณเปรี้ยวได้มาจากไหน
อ่าผมได้มาจากฟาร์มของพี่ที่รู้จักครับอยู่ที่มหาสารคามใช่ครับที่ที่คู่แรกแหละครับมีพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งแล้วแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งตอนนั้นก็โอ้เป็นพ่อพันธุ์ที่แบบ
อืมอืม ครับ อืม ฮิตมาก
เป็นฮิตมากใช่สร้างชื่อให้กับ
อืม
Phupor Labrador เลยนะครับใช่ครับเขาโครงสร้างสวย
อ๋อครับ อืมอืม
ใช่แล้วเป็นสีช็อกโกแลตเป็นสีที่นิยมในสมัยที่ผมเลี้ยงเลี้ยงตอนแรก
อืม อ๋อ
ใช่ครับก็มีแบบสาวๆมาหา
อืมอืมอืม
ใช่ครับเข้ามาเป็นอ่าลูกสะใภ้บ้านผมแล้วกันครับ
อืม
เยอะเลยครับเลี้ยงไปได้พักหนึ่งผมมีความจำเป็นต้องกลับลงไปทำงานที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออืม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 
ใช่ครับ ก็เลยไม่มีคนดูแล
ครับ
ครับผมก็เลยต้องแบ่งพี่ชายไปดูแลต่อครับอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่ง
อื ม อ
ใช่ปัจจุบันนี้ก็เลยไม่มีพ่อพันธุ์อยู่ที่บ้าน
ืม ก็มีสาวๆล้วนๆโอ้
ใช่มีสาวๆล้วนๆ แม่พันธุ์นะครับที่บ้านตอนนี้ทั้งหมดมีหกตัว
ครับ
ครับก็ตัวแรกแน่นอนเป็นตัวที่ได้มาตัวแรกเลยครับอ่า
อืม
ป้า iPhone แล้วกันครับตอนนี้อายุหกขวบแล้ว อันนี้ก็ปลดประจำการไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นป้าแล้วเนาะ
ครับ ใช่เป็นป้าแล้วก็คือไม่ไม่ได้พัฒนาต่อแล้วครับให้ให้ป้าเขาพัก
ครับ อื
<laughs> ก็จะมีสาวๆที่พร้อม
ม อ่า
ครับพร้อมเป็นแม่พันธุ์อยู่สามตัวอายุสองขวบ
อ๋อครับผม
ใช่ครับก็จะมีครับมีโอปอมีไข่มุกครับสีขาวแล้วก็มีนินนินต
ครับ อ่า คัรับ
วสีดำครับซึ่งนินนินและโอปอตอนนี้ก็มีลูกอยู่ทั้งสองคอก
อืม อ่าครับ
ใช่ครับและอีกสองตัว
ก็ ครับ
อีกสองตัวจะเป็นสีเหลืองครับสีเหลืองนี่อายุสิบ
อืม
สิบเดือน
ครับ
ครับสีช็อกโกแลตก็สิบเดือนเหมือนกันใช่โปรโมชั่นนะครับผมฟรีให้เลยสำหรับที่ท่านที่
อืม อืม
แจ้งว่าดูรายการครับแล้วมาติดต่อจองลูกสุนัขของบ้านเรา
อืม อ่าโอเค
บ้าน Phupor ของผมเนี่ยจดทะเบียนฟาร์มกับสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทย
อืม อ่า
แน่นอนว่าลูกสุนัขทุกตัวที่ออกจากบ้านผมมีมาตรฐานแน่นอนก็คือมีใบเพชรดีกรีเต็มใบ
อืม
มีใบทะเบียนโอน
อืม
ใช่ครับน้องหมาก่อนจะส่งมอบต้องมีอายุไม่น้อยกว่าหกสิบวัน
อืม
ได้รับวัคซีนครบครับถ่ายพยาธิให้ใช่ครับผมรับประกันสุขภาพให้เจ็ดวันหลังส่งมอบ
อืม อืม ครับ
ใช่มีฝังไมโครชิประบุตัวด้วยครับเผื่อน้องหมาเราพลัดหลงตรงไหนมีเครื่องสแกนครับ
อืม เนาะ
ทุกวันนี้เทคโนโลยีครับ
โอ้โอ้ Labrador retriever คุณเปรี้ยวเป็นหมาที่มี
ครับผม
ไอ คิว สูงมากฝึกเองก็ได้อย่างคุณเปรี้ยวเนี่ย ฝึกเองไหม
ใช่ครับที่บ้านผมผมก็ฝึกเองทุกตัว
อืม ครับ
ครับก็ผมก็เรียนรู้การฝึกจากครูใน YouTube อะไรครับ
อืมครับ
แล้วก็มาค่อยๆพัฒนาแล้วก็ฝึกสุนัขในฟาร์มเอง
ก็คือเริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนเนาะ
ใช่ครับคำสั่งพื้นฐานใช่ครับ
ชิดนั่งบอกคอย ครับ
ประมาณนั้นครับ
อืม อืมเนาะเอาให้มันเขาได้ control เขาอยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับเพราะน้องหมาสายพันธุ์นี้เป็นน้องหมาตัวใหญ่ครับ
เออ alert ด้วย
ใช่ alert ด้วยถ้าเราไม่ฝึกนิสัยตรงนี้อาจจะคุมยาก
friend friendly ด้วยเนาะเออ
ใช่ ครับออกข้างนอกครับแน่นอนครับหมาตัวใหญ่
ครับ
<laughs> ทุกคนนั่นแหละครับเขาก็จะเขาไม่รู้ว่าสายพันธุ์นี้นิสัยยังไงเขาก็จะกลัวครับก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องมีนี่แหละครับสายจูงครับ
อืม อืม
อ่าผูกให้กระชับจับให้ถนัดมือครับ
ครับ อ่า
เพื่อดูแลน้องของเราบางทีเขาไม่ได้จะไปกัดหรอกครับอาจจะกระโจนไปเล่นแต่คนนอกเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจเขาจะตกใจแล้วก็กลัวครับ
อืม อืม ครับ อื
ประมาณนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงครับ
มนะฮะ อันนี้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆเนาะ
ใช่ครับ
โอเคประกวดอะไรพวกนี้คุณเปรี้ยวเคยไปพาไปประกวดไหมอนาคตยังไงบ้าง
อืมที่ที่ผ่านมาครับ
ครับ
ด้วยหน้าที่การงานของผมอาจจะยังไม่อำนวย
อืม ครับ
ผมก็ยังไม่ได้นำน้องหมาที่ฟาร์มนะครับเข้าเดินพรมแดงกับเขาสักที
อืม อืม
แต่แผนข้างหน้าครับเดี๋ยวปีหน้าผมมาลุยแล้วครับอาจจะมีโอกาสได้เจอน้องหมาบ้านผม
อืม อืม อาจจะต้องมีแชมเปี้ยนบ้างนะเนาะ
อ่าใช่ครับเข้าไปเดินพรมแดงครับแล้วผมได้เตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วในการคัดเลือกสายพันธุ์คัดเลือกสายเลือดอ่าสุนัขเข้ามาที่ฟาร์มเพื่อที่จะพัฒนาไปเข้าสนามประกวดนี่แหละครับผม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อื
ใช่ครับ
มครับนะ
มั่นใจว่าต้องมีแชมป์สักตัวแน่นอน
นี่นะ
<laughs> นิสัยลาบราดอร์ก็จะเป็นนิสัยสุนัขที่ร่าเริงชอบทำกิจกรรม
ครับ อืม
ครับสำหรับคนที่สนใจจะเลี้ยงน้องหมาพันธุ์นี้ต้องมีเวลาครับให้เขา
อืม
หนึ่งวันเนี่ยอ่าผมขอสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันครับ
อืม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 
เพราะว่าถ้าไม่มีเวลาให้เขาเลยเขาเป็นน้องหมาที่ชอบทำกิจกรรม
ครับ
เขาจะมีความเครียด
อืม
ใช่ครับกระวนกระวายครับอาจจะเกิดโรคภัยตามมาเป็นไข้ไม่สบายได้อยากให้มีเวลาพาเขาทำกิจกรรมหน่อย
ครับ อืมอืม ครับ
ช่วงเช้าสักสิบยี่สิบนาทีพาเขาเดินเล่นวิ่งเล่นนะครับ
อืมอืม
ช่วงเย็นอีกแค่สิบยี่สิบนาทีครับ
ครับ
แค่นี้เขาก็มีความสุขมากครับ
เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้เป็นหมาที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
friendly ด้วยเข้ากับคนง่ายเนาะรับรองคำว่าอันตรายไม่มีกับ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ลาบราดอร์แน่นอนเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาชมลาบราดอร์ที่ภูปอเราเนี่ย
ใช่
การเดินทางยังไงครับ อยู่ตรงไหนครับ แนะนำนิดนึงครับ
ครับ ครับทุกวันนี้การคมนาคมสะดวกครับของผมก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์
แน่นอน ครับ
ครับอ่าสามารถเดินทางเข้ามาได้เลยถ้าเดินทางมาจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสกลนครครับ
ครับ
มาเจอสี่แยกบ้านแก่งนาขาม
อืม
เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงเข้ามาเดี๋ยวเจอฟาร์มผมเลยครับประมาณไม่นานครับขับรถจากตัวจังหวัดมาถึงบ้านไม่เกินยี่สิบนาทีครับ
ไม่นานเนาะ อืม เออ ก็จะมาถึงเลยเนาะเออ
ใช่ครับหรือโทรหาผมได้ครับเบอร์ตามเพจได้เลย
เดี๋ยวส่ง จี พี เอส ให้หรือส่งไอ้
ได้ได้ครับ
location ให้เนาะ
ถูกต้องครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่ละแวกนี้โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยคุณเปี้ยเนาะ
ครับ <laughs> ใช่ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น
ครับก็จะมีนี่ครับใกล้ๆผมเลยครับสถานที่ท่องเที่ยวประจำหมู่บ้านประจำจังหวัดก็คืออ่าภูปอ
ครับ นี่ไงครับผู้ปอนะไปไหว้พระ
ใช่ครับ ใช่ครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด
เลยไปหน่อยก็เป็นเขื่อนลำปาว
ครับ เคนเขลำปาวใช่ครับ
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรเนาะ
ถูกต้อง ครับผม
สะพานเทพสุดา โอ้โห
ใช่ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแถบนี้ละแวกนี้เนี่ยเยอะแยะมากมาย
<laughs> ใช่ ถูกต้องแล้วมีมียอดฮิตใหม่อันนึงของจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำสำหรับท่านที่ศรัทธาในพุทธศาสนาครับ
นะครับ ที่ไหนครับ ครับ
อันนี้เป็นอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือเองก็คือหลวงปู่พระมหาศิลาครับผม
ครับ ตรงไหนครับ
จะมีธรรมอุทยานอยู่ตรงถนนสี่เลน
อืม อืมอืม
กาฬสินธุ์มุกดาหาร
โอ
ครับจะมีรูปเห้มือนของหลวงปู่ตั้งอยู่ตรงธรรมอุทยานครับ
ที่ใหญ่ๆเลยใช่ไหมโอ้โห
ถูกต้องครับ ครับเป็นพระประจำจังหวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์น่าเคารพนับถือมาก
โอเค โอ้โห
เรียนเชิญทุกท่านไปกราบไหว้ได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่แล้วรับรองว่า
ครับ
คุ้มแน่นอนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหเยอะมากที่กาฬสินธุ์เรานะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณเปรี้ยวมากนะครับ ที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำขอบคุณมากคุณเปรี้ยวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.